สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาและราศีมังกรทุกคนทุกท่านนะคะ อยู่กับช่องหมอหนิงTarotนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดวงเดือนมกราคม 2568 ของชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณในเดือนแรกของปี 68 นะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคม ถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ การทำนายเป็นการทำนายโดยรวมนะคะ อย่านำไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นจนกว่าจะดูดวงส่วนตัวดูได้ทั้งโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์ตะวันตกดูได้ทั้งลัคนาและราศีแต่ขอให้ดูลัคนาเป็นหลักนะคะ หรือจะดูทั้งสองอย่างก็ได้นะคะ จะเกิดอะไรขึ้นกับชาวลัคนาราศีมังกรในเดือนมกราคม 2568 คะ ขออนุญาตเป็นตัวแทนชาวลัคนาราศีมังกรในการเลือกไพ่10ใบนะคะ ไพ่ใบแรกโอ้โหการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น The Tower ยังไม่ใช่ไพ่ร้ายนะคะ เดี๋ยวดูต่อว่าจะเกิดอะไร การเปลี่ยนแปลงอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณจะออกจากความเบื่อหน่าย คุณจะมีโอกาสดีๆเข้ามารายล้อม เป็นช่วงที่ คุณอาจจะอยู่ในภาวะของความเบื่อหน่ายบางสิ่งบางอย่างก็ได้ หรือชีวิตรู้สึกว่ามันไม่มีความก้าวหน้า หรือหยุดนิ่งกับ อะไรที่มันรู้สึก เดิมๆ คุณอาจจะมีเหตุให้ต้องเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างแบบปุบปับฉับพลันก็ได้ นำมาซึ่งความสำเร็จที่จะเกิดขึ้น ความก้าวหน้า ความมั่นคงในเรื่องของกิจการงาน หรือเป็นเจ้าของกิจการก็ได้ในบางท่าน สี่เหรียญขึ้นมา Lover ขึ้นมา หกเหรียญขึ้นมา การได้เงินทอง การได้ถูกอุปถัมภ์จากผู้ใหญ่ การถูกผลักดัน การถูกช่วยเหลือก็ได้ในบางท่าน หรืออาจจะได้ ของขวัญของรางวัลก็ได้นะคะ การได้สิ่งที่ดีๆจากผู้ใหญ่ อาจจะได้ถูกตอบรับในด้านดี การดีลงานได้งาน การถูกอุปถัมภ์ช่วยเหลือแบบนั้นก็เป็นไปได้ อัศวินถือดาบ ความรวดเร็ว การ ทำอะไรอย่าง พิถีพิถันหรือทำอะไรอย่างรวดเร็ว แต่ว่านำมาซึ่งความสำเร็จ มีเกณฑ์ได้เงินได้ทอง มีเกณฑ์ได้ความมั่นคง บางท่านอาจจะหมายถึงเด็กถือเหรียญ การได้เริ่มต้นทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง กับในเรื่องของการได้เงินได้ทอง อาจจะเป็นเส้นทางใหม่ๆก็ได้ เมจิกเชียน โอ้ คุณเป็นคนที่ฉลาดรอบรู้ แล้วก็พร้อมที่จะทำอะไร ให้กับตัวเอง อาจจะได้เจอกับ เพื่อนเก่าหรือได้งานเก่าๆกลับมาก็ได้ หรืออาจจะ นำงานเก่ากลับมาปัดฝุ่นทำใหม่ก็ได้ มีความเฮงความปังเกิดขึ้น จากหน้าไพ่คุณน่าจะเคยผ่าน ชีวิตที่มีความสุขหรือไม่ก็เป็นคนที่ตระหนี่เพราะว่า คุณเป็นคนที่รักครอบครัว รักเพื่อนพ้อง รักเพื่อนฝูง รัก คู่ของคุณก็ได้ ดู The Lover ขึ้นมาค่ะ คุณเป็นคนมีเสน่ห์ แต่อาจจะในเรื่องของ การ support เนาะ คุณอาจจะเป็นคนที่ขี้เหนียวนะ เก็บเงินเป็นนะ แต่ว่าเสียเงินกับคนรักคู่ครอง เสียเงินกับ การช่วยเหลือคน หรือเสียเงินกับการแต่งตัว การ ด้วยความรักเนาะ อาจจะเสียเงินกับคนรักคู่ครองซะส่วนใหญ่ก็ได้ในบางท่าน ก็ มันมีเกณฑ์ที่ว่าในช่วงนี้ในเดือนนี้มีเกณฑ์จะเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น แบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัว บางท่านก็คาดไม่ถึงว่าโอกาสนี้จะมา คุณอาจจะเป็นคนที่ ไม่ชอบยุ่งกับใครอยู่ในโลกส่วนตัว ไม่ชอบให้ใครมาวุ่นวายแต่มีเหตุบางสิ่งบางอย่างที่จะเกิดขึ้น อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงาน อาจจะถูกอยู่ๆถูกออกจากงาน หรืออยู่ๆได้รับตำแหน่งใหม่ อยู่ๆได้ โอกาสใหม่ กับการหาเงิน หรืออยู่ๆต้อง ได้ทำอะไรใหม่ๆ อาจจะถูกหยิบยื่นโอกาสจากผู้ใหญ่ ให้ต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณอาจจะไม่เชี่ยวชาญ แต่คุณทำแล้วทำได้ดีมากๆ ได้รับความไว้วางใจ ให้ทำอะไรแบบ อาจจะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหา การช่วยเหลือ หรืองานเกี่ยวกับการสอน คุณเหมือนคุณพร้อมแล้ว ถ้าบางท่านอาจจะหมายถึง การออกจากงานมาเป็นเจ้าของกิจการแบบนั้นก็เป็นไปได้ มีเกณฑ์ที่คุณจะ สำเร็จ เพราะว่าคุณเป็นคนที่มากประสบการณ์เนาะ เมจิกเชียนนะคะ ได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ แต่ทำด้วยความรอบรู้ ทำด้วยความฉลาด ทำด้วย ความเชี่ยวชาญ อาจจะไม่เคยทำหรอกงานนี้ แต่ทำแล้วออกมาดี ทำแล้วรู้สึกว่าชอบ รู้สึกว่ามันถนัด อะไรแบบนั้นก็ได้ มันทำให้ได้เงินได้ทอง แล้วก็ เป็นช่วงที่ ดาวภพเรือนการเงินอยู่ในภพสหัชชะ คุณจะได้รับ สังคมกลุ่มใหม่ๆ หรือเข้าไปเริ่มต้นกับอะไรใหม่ๆ การได้อยู่กับ เหมือนคุณจะได้เงินก้อนใหม่เข้ามา ตัวของคุณอยู่ในภพการเงินเนาะ การเงินจะมีเข้ามา อาจจะเป็นก้าวแรกกับการหาเงินทองก้อนใหม่ๆ หรือ ได้เก็บ เงินเก็บทองก็ได้ บางท่านอาจจะ มีเกณฑ์การเสียเงินแบบปุบปับฉับพลันก็เป็นไปได้นะคะ คุณจริงๆเป็นคนที่เก็บเงินเก่งมีเงินทองมีเงินเก็บแต่อาจจะมีเหตุให้ต้องเสียเงินเสียทองแบบกระทันหัน ทำให้ต้องกลับมาเริ่มต้นเก็บใหม่หรือ บางท่านอาจจะ ให้การช่วยเหลือเงินกับใครไปเนาะก็เหมือนถูกหลอกถูกโกงหรือรู้สึกว่า เบื่อหน่ายกับการต้องทวงอ่ะ พอให้ไปแล้วไม่ได้คืนก็ต้องทวงต้องอะไรคุณดูเบื่อหน่ายมากๆมีเกณฑ์ที่คุณจะ ได้รับ <laughs> เหมือนคุณจะไปเข้าไปช่วยเหลือใครอีกแล้วมีคนจะเข้ามาขอความช่วยเหลือคุณอีกอ่ะ เพราะว่าคุณโดดเด่นคุณมีสายงานที่มั่นคงหรือไม่ก็คุณเป็น เจ้าของกิจการเนาะ ก็จะมีแบบนี้เข้ามา แล้วก็ ช่วงนี้คุณอาจจะ ต้องเดินทางก็ได้เป็นช่วงที่ต้องได้เดินทาง ทำอะไรรวดเร็วต้องทันต่อสถานการณ์ ต้องทันต่อเหตุการณ์ในเรื่องของ การหารายได้การ แก้ไขปัญหาอะไรแบบนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในเรื่องของการงานเป็นอย่างไรอีกคะการงานของชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงเดือนมกราคม 2568 Emperor ขึ้นมาถึง2สำรับไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ คุณมีเกณฑ์จะมีข่าวดีอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือมีหน้าที่ความรับผิดชอบที่สูงขึ้น มีความกดดันเข้ามาด้วย หรือคุณอาจจะถูกเพ่งเล็งจากผู้ใหญ่ก็ได้ หรืออาจจะได้รับการตอบรับในด้านดีจากผู้ใหญ่ก็ได้นะคะการอุปถัมภ์การช่วยเหลือการได้เงินได้ทองมีความมั่นคงในเรื่องของการเงินเข้ามา แล้วก็การงานที่มั่นคงด้วยนะคะ สเตรงแต่มันมีความอึดอัดอยู่ในนั้นด้วยเหมือนกันอาจจะ ระวังในเรื่องของคำพูดการพูดอะไรไม่ตรงใจหรือคุณอาจจะ โดนกดดันน่ะจากคำพูดจาก การทำงาน แต่ ผู้ใหญ่ให้การกดดันที่จะทำให้คุณแบบ สามารถที่จะทำให้ได้ในเรื่องของงานเพื่อให้คุณเติบโต เพื่อให้คุณแสดงศักยภาพของคุณออกมาแต่บางครั้งคุณก็รู้สึก ไม่ดีเนาะเพราะคำพูดจากผู้ใหญ่หรือระวัง ข้อผิดพลาดข้อขัดแย้งหรือการพูดที่จะทำร้ายกัน แต่การงานยังไงก็ดีค่ะแต่ระวังในเรื่องของคำพูดเนาะการเจรจาการต่อรองการพูดการดีลงาน ต้องระวังในเรื่องของคำพูดการพูดที่ไม่ถูกใจอะไรแบบนั้นแต่มีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีการได้ support การถูก support หรือการได้ คู่ค้าคู่ขายที่ดีในช่วงนี้แต่ระวังกับการถ้าจะลงทุนอะไรในเรื่องของการงานก็ต้องศึกษาดีๆเพราะว่า3ดาบขึ้นมาอาจจะหมายถึงการ ถูกแทงข้างหลังการถูกเบี้ยวการ ถูก เหมือนกับหลอกอะค่ะ ถูกหลอกถูกโกงแบบนั้นก็ได้ แต่คุณเป็นคนฉลาดนะคะ จริงๆแล้วคุณอาจจะไม่แสดงออกแต่คุณรู้ทุกอย่างที่เกิดขึ้น คุณเป็นคนที่เป็นนักวางแผนตัวยงเหมือนกันในเรื่องของการงาน แล้วก็การวางแผนในเรื่องของกิจการต่างๆได้ดี ราชินีถือเหรียญนะคะ มีหัว มีความคิด มีไอเดียต่างๆในเรื่องของการลงทุนได้ดี เป็นคนหาเงินเก่งอะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่ออะไรจะเกิดขึ้นกับคุณอีกในเรื่องของการเงิน ก้าวไม้เท้าขึ้นมา ราชาถือถ้วย สามดาบขึ้นมาอีกแล้ว แล้วก็ The World บางท่านอาจจะได้เงินจากต่างชาติ หรือทำงานกับต่างชาติมีเกณฑ์ได้รับความร่วมมือที่ดีกับต่างชาติ มีเกณฑ์ได้เงินได้ทอง บางท่านก็อาจจะหมายถึงคุณจะได้โปรเจกต์ใหญ่กับต่างชาติต่างภาษาต่างที่ต่างถิ่นแดนไกลได้เงิน แล้วก็ได้รับการตอบรับ ได้รับการเซ็นสัญญาได้เงินได้ทองก็ได้ มีเกณฑ์ได้เงิน หรือเป็นโชคโอกาสที่จะเข้ามา กับการได้รายได้ แต่ว่าระวังในเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงนะคะ ในเรื่องของการเงินคุณจะเสียเงิน บางท่านอาจจะหมายถึงการเสียเงินจากสุขภาพร่างกายของคุณก็ได้ หรือ ช่วงนี้ถ้าใคร ยื่นกู้ในเรื่องของการเงินก็มีโอกาสจะสำเร็จนะคะ แต่ว่าอาจจะได้ไม่ตามเป้าได้ไม่ตามคาดหวังที่คุณคาดหวังไว้ก็ได้ หรือบางท่านอาจจะหมายถึงได้เงินได้ทองจากการสนับสนุนช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ ได้รับการอุปถัมภ์ ได้เงินจากวงสังคมหรือคู่ค้าคู่ขายใหม่ๆก็ได้ในบางท่าน เพราะว่าดาวการเงินอยู่ในภพสหัสชะ ก็ได้เงินจากลูกค้าหน้าใหม่ๆกลุ่มใหม่ๆ ต่างที่ต่างถิ่นแดนไกลต่างชาติอะไรแบบนั้นก็ได้มีเกณฑ์ ได้รับการอุปถัมภ์ได้เหมือนกัน แต่ก็ระวังในเรื่องของการลงทุนนะคะ อย่าลงทุนโดยที่เราไม่รู้ข้อมูลต่างๆ เพราะจะนำมาซึ่งการเสียเงินเสียทองได้สามดาบขึ้นมาเนาะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อสุขภาพของคุณจะเป็นอย่างไรคะ ชาวลัคนาราศี มังกร สุขภาพของคุณ คุณเป็นคนที่รักตัวเองดี แล้วก็รู้จักเอาใจใส่สุขภาพของตัวเอง แต่ว่าอาจจะด้วย การที่ต้องเดินทางบ่อยๆ แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า หรือ กินไม่ตรงเวลา มันก็ทำให้คุณปวดท้อง เป็นโรคกระเพาะ เป็นโรคของการปวดท้อง ความเบื่อหน่ายกับการกินก็ได้ คืออาหารการกินไม่ถูกปาก เดินทางไกลๆ ทำงานไกลๆ อะไรแบบนั้น แต่คุณก็ เหมือนกับว่าจะได้รับการรักษาที่ดี รู้จักรักตัวเอง แล้วก็อีกอย่างคือระวังในเรื่องของการเดินทางไกล ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุ เพราะมีเกณฑ์จะ เกิดอุบัติเหตุก็ได้ หรือบางท่านอาจจะหมายถึงการตกจากที่สูง หรือฟืนไฟก็ได้ระวังในเรื่องของฟืนไฟเนาะ แต่ว่ามีเกณฑ์ที่สุขภาพของคุณจะดีขึ้นนะคะ ถ้าใคร เป็นโรคภัยไข้เจ็บก็ช่วงนี้อาจจะได้รับ ยาดีหรือดูแลสุขภาพได้ถึงอะค่ะ กินอาหารตรงเวลา กินยาตรงเวลา พักผ่อนเพียงพอ หรือได้เจอหมอดีก็ได้ที่วินิจฉัยถูกโรค สั่งยาถูกโรค ก็สุขภาพดีขึ้น หรือบางท่านช่วงนี้ มีความแจ่มใสมากขึ้น นอนพักผ่อนเพียงพอ ทำให้สุขภาพดี อารมณ์ดีอะไรแบบนั้นนะคะ ค่ะ นอกนั้นก็ ไม่ค่อยได้เป็นอะไรเนาะ ค่ะ ดีแล้วที่ไม่เป็นอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ ไพ่สำหรับนี้จะบอกอะไรกับชาวลัคนาราศีมังกรอีกคะในช่วงเดือนมกราคม 2568 Hermit ขึ้นมา มีเกณฑ์ที่คุณจะเข้าหาผู้ใหญ่ หรือคุณอาจจะได้ไปศึกษาต่อหรือเรียนรู้ กับความรู้ ใหม่ๆก็ได้ วันๆหรือบางท่านอาจจะ กลับไปเจอเพื่อนเก่าคนรักเก่า หรือไปศึกษา กลับไปเรียนก็ได้ บางท่านอาจจะ drop ไว้ อาจจะได้กลับไปเรียนก็ได้เนาะ โอ้บางท่านก็จะกลับไปมีชื่อเสียงกันได้กินดีอยู่ดี การเงินการทองอุดมสมบูรณ์ มีความสุขมากขึ้นนะคะ เป็นเรื่องของการได้รับโอกาสของได้รับความคืบหน้า การเงินการทองหรือการงานดูเติบโต ถ้ารอคอยโอกาสกับความคืบหน้าในเรื่องของการงานดูได้รับการตอบรับที่ดี บางท่านก็ถึงเวลาแล้วที่คุณจะ ได้รับ การเงินหรือความมั่งคั่ง บางท่านก็ เหมือนคุณยังติดกับเรื่องเดิมๆ เรื่องเก่าๆ หรือมีปัญหาบางสิ่งบางอย่าง บางท่านก็อาจจะสูญเสีย บางสิ่งบางอย่าง คุณยังติดอยู่กับการสูญเสียเลยอะ โอ้ บางท่านก็อาจจะได้มรดกจากการสูญเสียก็ได้เนาะ เป็นช่วงที่คุณได้พักผ่อน อาจจะเป็น เดือนที่คุณจะได้รับทั้งข่าวดีและข่าวร้ายเนาะ ข่าวร้ายอาจจะหมายถึงการสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รัก แต่ว่าไม่ได้ระบุว่าใครนะคะ มันจะมีเกณฑ์การสูญเสีย แต่คุณจะได้มรดก หรือบางท่านอาจจะเป็นช่วงที่ คุณจะได้พักผ่อน จะได้ หยุดพักจากการต่อสู้ดิ้นรนหรือเป็นช่วงที่ ได้พักผ่อนอย่างเพียงพอ ด้วยการจะต้องเอาชนะหรืออาจจะถูกหลอกถูกโกงในเรื่องของการเงินหรือ อาจจะโดนเบี้ยวงานหรือเหมือนมันมีเหตุให้คุณจะต้องเสียใจแล้วรู้สึกผิดหวัง กับการที่คุณตั้งใจทำอะไรบางสิ่งบางอย่างแต่มันไม่เป็นไปตามเป้าหมายหรือไม่เป็นไปดังใจที่คุณคิดไว้อ่ะ เหมือนคุณจะต้องกลับมารักตัวเองแล้วก็ดูแล แล้วก็ฟื้นฟูจิตใจเพื่อที่จะกลับมา ทำหน้าที่ต่อ คุณอาจจะสูญเสียบางสิ่งบางอย่างไปแต่ว่าการสูญเสียนั้นจะ ได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ คุณอาจจะ มองเห็นโอกาสที่มันยังเหลืออยู่แล้วก็สร้างโอกาสใหม่ขึ้นมาในเรื่องของงานอาจจะได้งานใหม่จ็อบใหม่หรือโปรเจกต์ใหม่ที่จะนำความก้าวหน้ามาหาคุณเหมือนคุณคิดทบทวนอยู่นานกับสิ่งที่จะทำ คันลองค่ะ10เหรียญขึ้นมามีเกณฑ์ได้เงินได้ทองมีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่มีเกณฑ์ได้บ้านได้รถหรือมีเกณฑ์ได้ลาภผลเงินทอง ผลประโยชน์รายได้ที่จะเข้ามาในช่วงนี้การเงินการทองดีค่ะ มีความอุดมสมบูรณ์เข้ามา10ถ้วย10เหรียญมีเกณฑ์การได้มรดกมีเกณฑ์การได้เงินได้ทองแล้วก็บางท่านอาจจะเป็นค่านายหน้าก็ได้จากการ เป็นนายหน้าจากอสังหาริมทรัพย์หรือนายหน้าค้าที่ดินอะไรแบบนั้นก็ได้มีเงินเข้ามาเยอะมากในช่วงนี้อาจจะเป็นเงินเก่าๆก็ได้หรือบางท่านอาจจะได้กลับไปทำงานเก่าๆที่คุณค้างๆอยู่ก็ได้หรืออาจจะนำปัญหาเก่าๆมาเพื่อแก้ไขแล้วก็ นำงานเก่าๆมาเพื่อสร้างเป็นรายได้ใหม่ๆมันมีเหตุให้ได้ทำอะไรเก่าๆแต่ว่านำมาซึ่งรายได้การได้เงินได้ทอง บางท่านก็อาจจะเป็น ร้านที่ ทำมานานแล้วอาจจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนตำแหน่งการวางอะไรใหม่ๆให้มันดูแบบ น่าเข้าหรือ มันเป็นการเปลี่ยนที่จะทำให้คุณได้เงินได้ทองเข้ามา บางท่านอาจจะหมายถึงการเอางานที่มีอยู่แล้วลงไปในสื่อโซเชียล ให้เป็นที่รู้จักที่กว้างขวางขึ้นทำให้ได้เงินได้ทองเข้ามาทำให้การเป็นอยู่ของคุณมีความมั่นคงแล้วก็รายได้ที่มั่นคง มีเงินที่เยอะขึ้นในบัญชีแน่นอนเป็นเดือนของการได้เงินได้ทองค่ะแล้วก็แก้ปัญหา ได้อย่างดีมากๆเมจิเชียนนะคะเป็นคนฉลาด แล้วก็ฉลาดการลงทุนฉลาดกับการแก้ไขปัญหาฉลาดในเรื่องของการ ทำงานต่างๆมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จสูงมากๆมีความมั่นคงเกิดขึ้นบางท่านก็อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่จะ ทำให้คุณ ไม่กลับไปเป็นเหมือนเดิมชีวิตหรือวิถีชีวิตของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ความสำเร็จความก้าวหน้าการเป็น ระดับหรือเลื่อนขั้นเลื่อนระดับที่สูงขึ้น วงสังคมเปลี่ยนไปอะไรแบบนั้นเกิดขึ้นก็ได้นะคะค่ะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อกับ เลขเด่นนำโชคในเดือน มกราคม 2568 ของชาวลัคนาราศีมังกร เลข 4 ค่ะ เลข 5 ค่ะ อัศวินถือดาบ เด็กถือไม้เท้า เลข Justice 11 เลขเด่นนำโชคของคุณในเดือนมกราคมก็จะมีเลข 4 เลข 5 เลข 11 นะคะ เป็นเลขเด่นนำโชคให้คุณนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟังฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน คอมเมนต์น่ารักน่ารักหรือไม่ก็ support บริงได้ในทุกๆช่องทาง ทางช่องซุปเปอร์แตงก็ได้ แล้วเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ